ก็พอเป็นอย่างนี้ รัฐบาลโดย ทางภาครัฐนะครับก็มองว่า เราอยากเคลียร์ปัญหาเรื่องของแนวเขตที่ดินก่อนนะครับก็เป็นที่มาของโครงการที่คทช.กำลังทำทุกวันนี้นะครับ ชื่อโครงการก็คือการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐมาตราส่วนหนึ่งต่อสี่พันนะเรียกชื่อย่อๆ One Map นะครับเราทำทั้งประเทศนะครับมามาณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็สิ้นปีหกแปดเนี่ยทำเสร็จหมดแล้วทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ อยู่ระหว่างจังหวัดท้ายๆเนี่ยอยู่ระหว่างการเสนอครม.จังหวัดก่อนๆประมาณสักสี่สิบสี่จังหวัดเนี่ยผ่านคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วโดยนิดเดียวฮะหลักการที่ว่าก็คือว่าในการทำ One Map แผนที่แผนที่เดียวของประเทศไทยเนี่ยนะฮะหนึ่งเดียวเนี่ย เรายึดหลัก One Land One Law ก็คือหนึ่งพื้นที่หนึ่งหน่วยงานรับผิดชอบยกตัวอย่างว่าอย่างอย่าง อย่างบ้านของพ่อหลวงวีใช่ไหมฮะอยู่ในอุทยานเดิมอาจจะเป็นทั้งป่าไม้ถาวรเป็นอุทยานแห่งชาติเป็นเป็นป่าสงวนด้วยก็ในการดำเนินการ One Map เนี่ยก็จะปรับพื้นที่ให้เหลือเป็นพื้นที่เดียวโดยมีเจ้าภาพรับผิดชอบเพียงหน่วยเดียวนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะหลักการครับผม